ระบำทำนาเกลือ ภูมิปัญญาท้องถิ่น คุณค่าคู่แผ่นดินไทย
ทั่วโลกกำลังจับตาผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ ซึ่งล่าสุดเลยมีการปิดหีบเลือกตั้งไปเรียบร้อย และตอนนี้กำลังเริ่มนับคะแนน
ครับ ภาวะขาดน้ำคืออะไรฮะ
อาภาวะที่มีการรับเข้านะคะ น้อยกว่าการที่แบบว่าเอาออก
ทางนู้นก็หอย ทางนี้ก็
หอย
หอยเชอรี่สีทองตอนนี้กำลังดัง ปัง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 
ช่อง เก้า ร่วมกับ สามร้อยหกสิบ องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัว จำกัด เสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับมิกและดรปอวิลินทิลานาทองบ่อจรัสในรายการ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์
สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวยโชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปัง หรือซูเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการนะคะ กับโชว์ที่มาจากทั่วประเทศเลยค่ะ
และแน่นอนที่สุดนะครับ ทุกๆโชว์ที่มาโชว์ในรายการของเรานะครับ จะได้รับใบประกาศเกียรติคุณแบบนี
ค่ะ มาเลย
้
นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการที่มอบให้กับทุกโชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะกรอบเงินสุดปังพลังฮอต
ครับ
กรอบทองซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ และโชว์วันนี้ขอบอกเลยว่าอลังการมากเพราะว่าเราจะยกนาเกลือมาไว้ในรายการเลย
ใช่ ถูกต้องครับเปรียบเสมือนกับว่าสมุทรสาครจะมาอยู่ตรงนี้
โอ้โห ขนาดนั้น
วิธีทำเกลือ
ค่ะ
ของดั้งเดิมตั้งแต่เริ่มต้นยันได้เป็นเกลือออกมาเลย
เห็นกระบวนการผลิตทั้งหมดเลย
ครับ
ว้าวแบบนี้ต้องคว้าซูเปอร์หรือเปล่านะคะ
อุ้ยต้องถามท่านนี้ฮะ
อ่าผู้ตัดสินของเราพร้อมอยู่แล้วท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พูดแล้วเห็นภาพเลย และได้กลิ่นไอของทะเลแตะจมูกเลยครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้เห็นการทำนาเกลือจากต้นตำรับสมุทรสาคร ตื่นเต้นมากครับ จัดมาเลยครับ
โอ้
โอ้โหอย่าว่าแต่อาจารย์ตื่นเต้นผมว่าพวกเราและคุณผู้ชมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
ค่ะ อยากเห็น
แต่อย่าลืมนะครับใน News Update ของเราในรายการ สามร้อยหกสิบ องศา News Show ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
ติดตามเลยครับเรื่องที่คนทั้งโลกรอฟังก็คือผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานั่นเองแล้วก็ ยังมีซุปเปอร์สตาร์ของประเทศไทยครับ
นั่นก็คือ
หมูเด้ง
หมูเด้งเกี่ยวอะไรกับเลือกตั้ง
หมูเด้งเสี่ยงทายด้วย
เสียงทาย
ว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดีเดี๋ยวติดตามให้ได้ช่วง
เออ
News Update นะครับ
ค่ะส่วนรักสุขภาพนะคะต้องดูค่ะเพราะว่าเป็นเรื่องราวของผู้สูงอายุในภาวะขาดน้ำเพราะว่าผู้สูงอายุไม่ค่อยจะดื่มน้ำกันแต่อันตรายนะคะเป็นอย่างไรต้องติดตามแต่ที่แน่ๆตอนนี้อาจารย์ก๊อฟรออยู่
ถูกต้อง อ่า อาจารย์รอแล้วอาจารย์พร้อมแล้วพวกเราก็พร้อมถ้าพร้อมแล้วไปพบกับโชว์ของเราเลยครับระบำเกษตรกรรมการทำนาเกลือ
ใช่ค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาซ่าแซ่บโชว์
สุดยอดเลยค่ะ เห็นไหมยกนาเกลือมาอยู่ในรายการของเราได้จริงๆ
บอกแล้วสามร้อยหกสิบองศาซ่าแซ่บโชว์วันนี้น่ารักมาก
<laughs> ใช่ค่ะ ขอต้อนรับน้องบอส น้องพีช น้องศิลา น้องแป๊ะซะ น้องอันปัน น้องเชฟ น้องทรี น้องปลื้ม น้องเพนน้องข้าวตู น้องหมิว น้องตีตี้ น้องเกล น้องมิกกี้ น้องใบเตย และน้องน้ำหนึ่งนะคะ จากโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลม เปี่ยมวิทยาคม จังหวัดสมุทรสาคร สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สดใสร่าเริง
ทำไมรู้สึกว่าในช่วงซ่าแซบโชว์วันนี้มันช่างสดใสซะเหลือเกินพี่ป่อ
ใช ค่ะน้องๆ น่ารักมากๆ แล้วก็เห็นกระบวนการทำนาเกลือทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบเลย
ถูกต้องเอาล่ะผมว่าท่านนี้พร้อมแล้วอาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวรรคทองเลยครับ
สุดยอด เชิญค่ะ
ว้าว ถือว่าทำได้ดีนะครับ การแปลงขั้นตอนการทำนาเกลือ นำมาสู่การแสดงนาฏศิลป์ในชุดนี้ต้องขอชื่นชมครับ และขอให้คำคมวรรคทองว่า ระบำทำนาเกลือ ภูมิปัญญาท้องถิ่น คุณค่าคู่แผ่นดินไทย
โอ้โห
แน่นอนคู่แผ่นดินไทยจริงๆนะคะ
คู่จริงๆครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าเราจะกลับมากลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟได้ตัดสินนะครับว่าโชว์ชุดนี้จะได้เป็นสุดปังพลังฮอตหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตในช่วงหน้าครับช่วงสามร้อยหกสิบองศาทอล์คโชว์
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง สามร้อยหกสิบ องศาทอล์คโชว์
เย้ กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบสาม New Show และช่วงนี้ช่วง ทอล์คโชว์ค่ะ เราจะกลั่นข้อมูลให้อาจารย์กอล์ฟได้ตัดสินความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของโชว์ที่เกี่ยวข้องกับการทำนาเกลือนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมเปี่ยมวิทยาคม คุณธงชัยนนทศรีมาพร้อมรองผู้อำนวยการดรธันทรวรีวราช และคุณครูสิทธิชัยปานประทีปรวมทั้งน้องใบเตยและน้องเพนตัวแทนเพื่อนๆด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายมารวมตัวกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แอบอยากถามเราเข้าใจอยู่แล้วแหละว่าทำไมถึง ใช้โชว์ชุดนี้แต่เพราะอะไรถึงเลือกโชว์ชุดนี้มาโชว์ครับ
ค่ะ
จุดเด่นของโชว์ชุดนี้นะครับก็คือ โรงเรียนของเรานะครับได้อยู่ใกล้กับสถานที่ในการทำนาเกลือ
อ่า
เราก็เลยหยิบยกอาชีพของเจ้าชาวสมุทรสาครเนี่ยครับมาใช้
ครับ
แล้วโชว์ชุดนี้นะครับจะได้เห็นถึงขั้นตอนในการทำนาเกลือเลยนะครับ
อ่าขั้นตอนแรกก็คือ
อ๋อ
ขั้นตอนแรกเราต้องบวงสรวงเพื่อเซ่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับ
โอ้ ก็เหมือนชาวนาไหว้พระแม่โพธิ์ศพเนาะ
จะ
อ่
อ่า
คล้ายๆกันมากเลยครับ
าแล้วต่อด้วย
ต่อมาก็คือเราจะเตรียมดินในการมีท่าในการกลิ้งดินในพื้นนาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อที่น้องเขาทำเหมือนถูพื้นอันนั้นคือกลิ้ง
ใช่ใช่เลยครับ
กลิ้งดิน
ดิน
กลิ้งดินครับ
แล้วอ๋อ
เตรียมความพร้อมพื้นที่แล้วต่อด้วย
ก็อย่างเช่นกังหันลมเนี่ยครับก็เป็นหัวใจหลักของการทำนาเกลือครับก็กังหันลมก็จะสูบน้ำจากทะเลอ่ะเพราะจังหวัดสมุทรสาครอยู่ใกล้กับทะเลมากเลยครับ
ทุกอย่าง ผันน้ำผันน้ำอ่าเขาเรียกว่าเป็นขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ
โอ้ คือเรียกว่าเอาของที่อยู่ใกล้ตัวเพราะติดกับโรงเรียนแต่สามารถนำมาเป็นโชว์ได้จากวิถีชุมชนเฮ้ยเจ๋งอ่ะ
ค่ะ อ่า แต่แต่กว่าจะโชว์แบบนี้ได้เขาต้องไปศึกษาไปเรียนรู้น้องๆนักแสดงทุกคนไปที่นาเกลือเลยนะคะ
ไปที่ไปศึกษาที่ไหนอะไรยังไงครับ
อ่า เล่าให้ฟังหน่อยค่ะบรรยากาศเป็นไงคะวันนั้น
บรรยากาศวันนั้นใช่ไหมคะ มันก็สนุกนะคะ แต่มันก็แอบร้อนไปนิดหนึ่งค่ะ
โอ้ร้อนอยู่แล้วนาเกลือใช่ไหมคะ
แล้วแล้วเราเคยไหมว่าได้ไปสัมผัสจริงๆถ้าเกิด
อืม
เราไม่ได้ถูกให้ไป
ถ้า
ปกติเคยได้ทำไหมนาเกลือ
อืม ไม่ค่อยค่ะ
แต่พอจะมารำ
พอทำโชว์ชุดนี้เลยได้ไปสัมผัสจริงๆ
ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะเข้าถึงอารมณ์
อ๋อ
feeling ในการทำแดดร้อนมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ร้อนมากค่ะ
แล้วมีอะไรประทับใจเป็นพิเศษคะ
เกลือมันเค็มนะคะ แต่หน
เกลือมันเค็มค่ะ
ู
ค่ะเกลือเค็ม
ถูกต้องลูกเกลือมันเค็มใช่
<laughs> ถูกต้องค่ะเกลือเค็มแล้วไงคะ
แต่ แต่มันเหมือนหิมะค่ะ
อ๋อ
โอ้ยมันจะสวยแล้วหนูแล้วลูก
ขาวเหมือนหิมะสวยงาม
ตอนที่หนูได้ลงพื้นที่จริงได้ทดลองทำจริงเป็นยังไงบ้างมานั้น
เอิ่มก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจนะคะที่ได้ลงพื้นที่จริงค่ะ
อ่า
มันยากกว่าที่เราเคยเห็นไหมเพราะโรงเรียนเราอยู่ข้างๆเราต้องได้เห็นคนทำอยู่แล้ว
แต่พอเราไปจริงๆ
พอได้ไปทำจริงสัมผัสจริงเป็นไง
ก็ ดีมากเลยค่ะ ก็เป็นสิ่งที่เคยทำครั้งแรกค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาบอกว่าดีมากตอบตอบนางงามสวยงามนะคะ
ดีมาก
แล้วก็แอบมีเบื้องหลังร้อนมากค่ะอืม
อ่ะ แสดงว่ามิกเชื่อว่าน้องๆจะรู้สึกว่าโอ้โหกว่าจะได้เกลือมาไม่ใช่เรื่องง่าย
อ่าใช่ค่ะ
เรามาหยิบใส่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 ทำอาหารเนี่ยจริงๆแล้วกว่าจะได้เป็นเมล็ดมาเม็ดๆเนี่ยไม่ง่ายเนาะ
ใช่แต่ว่าเกลือนี่ก็ถือว่าเป็นสินค้าหลักของจังหวัดสมุทรสาครเลยทีเดียวอยากให้ท่านผอ.ได้พูดถึงการส่งเสริมนาฏศิลป์ไทยที่นำของดีในชุมชนมาแสดงแบบนี้ค่ะ
เออ ใช่ ครับ
ครับจริงๆแล้วการส่งเสริมการท่องเที่ยวกับการแสดงชุดนี้ผมเชื่อว่า เมื่อได้เห็นการแสดงของน้องๆแล้วทุกคนจะอยากลงพื้นที่ไปดูนวัตกรรมการทำเกลือนะครับเพราะว่าจริงๆเรามี partner เป็นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาครรวมถึง งานท่องเที่ยวด้วยนะครับของเทศบาลนครสมุทรสาครจะส่งเสริมให้การแสดงชุดนี้นะครับทำให้ทุกคนได้รู้จักมากขึ้นผมเชื่อว่าด้วยเสน่ห์การแสดงน้องๆทุกคนจะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวนะครับไปเยี่ยมชมสถานที่จริงของการปฏิบัติงานในครั้งนี้ครับผม
เขาเรียกว่าเป็นมากกว่าโรงเรียนละ กลายเป็นอีกหนึ่งองค์กรที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยนะคะ
ครับ
ได้รับรางวัลมาด้วยเป็นเหรียญทอง อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็ได้นำการแสดงชุดนาเกลือเนี่ยนะคะ ไปแข่งขันในระดับประเทศ ก็ได้รับรางวัลเหรียญทอง ซึ่งเกิดจากแรงบันดาลใจนะคะ ของคุณครูและนักเรียนที่ร่วมกันคิดนะคะ
ค่ะอ๋อขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ก็ได้รางวัลกลับมาค่ะ
โอ้โห
เหรียญทองประจำปีนี้เลยนะคะ
ใช่ค่ะที่
ในชื่อการประกวด
ใช่ระบำนาเกลือที่จังหวัดเชียงราย เราไปแข่งขันมาค่ะ
เป็นการแข่งขันบนเวทีระดับประเทศ
ค่ะ
นะคะ ทั้งหมดนี้คือการกลั่นข้อมูลให้อาจารย์ก๊อฟตัดสินค่ะ
เอาล่ะครับงั้นต่อจากนี้ไปเดี๋ยวต้องขออนุญาตให้อาจารย์ก๊อฟวิเคราะห์และตัดสินเลยนะครับจากคำคมวรรคทองก่อนเลยอันดับแรกระบำทำนาเกลือภูมิปัญญาท้องถิ่นคุณค่าคู่แผ่นดินไทยเชิญอาจารย์เลยครับ
การแสดงชุดนี้นะครับต้องขอบอกว่านำเรื่องราวหรือว่า storytelling ที่โดดเด่นคือเกลือสมุทรของจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันนะครับว่าจังหวัดสมุทรสาครเป็นจังหวัดที่ผลิตเกลือทะเลที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในการผลิตเกลือทะเล สิ่งสำคัญมากๆเกลือนั้นมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์นะครับ เมื่อก่อนนั้นประเทศต่างๆโดยเฉพาะยิ่งในยุโรป เกลือเป็นสินค้าที่ทำการค้าขายและมีมูลค่าสูง การจ่ายเงินเดือนให้กับทหารต่างๆ บางทีจ่ายด้วยเกลือครับ และในสังคมต่างๆ ถ้าใครเติมเกลือเข้าไปในอาหาร ได้จำนวนมากถือว่าคนนั้นมีฐานะอันสูงส่ง ดังนั้นเรื่องเล่าของเกลือนั้นจึงเป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติและชาวไทยเห็นคุณค่า และถือว่าเป็นสินค้าทางเศรษฐกิจที่สำคัญ ปัจจุบันสมุทรสาครนั้นถือเป็นปริมณฑลที่เป็นจังหวัดที่อยู่อาศัยของผู้คนจังหวัดที่ไปซื้อของไปท่องเที่ยวไปไหว้พระโดดเด่นมาก มีนักท่องเที่ยวประมาณปีละ หนึ่งจุดห้า ล้านคน สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจจากการท่องเที่ยว สองจุดห้า พันล้านบาท การแสดงชุดนี้นั้นได้มีการเอาเส้นเรื่องของเกลือเข้ามา ทำนาฏศิลป์และมีการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องแต่งกายท่าทาง ตลอดจนขั้นตอนในการทำนาเกลือ ถือเป็นการสร้างนาฏศิลป์สร้างท่ารำจากสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และประยุกต์ภาพแห่งความเป็นจริงมาสู่นาฏศิลป์ทำได้งดงามสวยงามทั้งการแสดงและเพลง ต้องชื่นชมอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นการแสดงที่สามารถสร้างซอฟต์พาวเวอร์ที่สำคัญให้กับจังหวัดและโปรโมทจังหวัดสมุทรสาครได้ นอกจากนี้ครับโชว์ชุดนี้ยังได้สร้างความภูมิใจและแรงบันดาลใจให้กับเกษตรกรที่ทำนาเกลือนะครับ เพราะเกลือนั้นมีคุณค่ามหาศาลกับระบบเศรษฐกิจ สามารถเติมเต็มอาหาร ธุรกิจอาหาร และสร้างความสุขให้แก่ชีวิต ความภูมิใจเหล่านี้ได้สะท้อนออกมาในการแสดงชุดนี้ ให้เห็นว่าสมุทรสาครคือหนึ่งในความภูมิใจของประเทศไทย ในการเป็นแหล่งผลิตเกลือทะเลที่สำคัญให้กับประเทศไทยครับ เพราะฉะนั้น ผมขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ ได้
อื้อหื
มาเรามาลุ้นกันนะครับ
อมาลุ้นกันเลยค่ะ มาเลยขอเชิญน้องๆนักแสดงรวมตัวกันเลยนะคะ วันนี้เราจะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการ จากการวิเคราะห์ของอาจารย์ก๊อฟค่ะ อ่ามาเลย เข้าไปอีกหน่อยนะคะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
โอ้โห เดี๋ยวให้พี่ปอเป็นตัวแทนมอบกันเลยนะครับ
สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
โอ
ขอบพระคุณอาจารย์ก๊อฟนะคะ
้ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
แสดงว่าโชว์ชุดนี้ถูกใจอาจารย์อย่างยิ่ง เพราะอาจารย์ให้ถึงซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตไปเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวช่วงหน้านะครับเราจะกลับมาเจอกับช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา แต่เราต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมนะครับ ที่รับไปเต็มๆซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตพักสักครู่ครับ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ช่วง News Update และรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
กลับเข้าสู่ สามร้อยหกสิบ องศานิวโชว์และช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะ ทั่วโลกกำลังจับตาผลการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะคะ ซึ่งล่าสุดเลยมีการปิดหีบเลือกตั้งไปเรียบร้อย และตอนนี้กำลังเริ่มนับคะแนน
ครับ
การแข่งขันต่อสู้กันระหว่างโดนัลด์ทรัมป์กับกมลาแฮร์ริสออกมาจะเป็นอย่างไรต้องลุ้นกัน เพราะว่ามีผลต่อทั่วโลกจริงๆ เพราะเขาเป็นชาติมหาอำนาจ โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะ
ครับ
แต่ว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องอะไรกับนิวโชว์ของเราคะ
เพราะว่าอาจารย์หมูเด้งครับผม
<laughs> หมูเด้ง
อาจารย์หมูเด้งซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดของประเทศไทยเราก็ได้ร่วมด้วย
โอ้โห จะรู้ก่อน รู้ก่อนเพื่อมากใครจะชนะ
ร่วมเสี่ยงทายแต่ครั้งนี้นะครับอาจารย์หมูเด้งเลือกฝ่ายชายนะครับเดี๋ยวแต่เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันนะฮะว่าผลจะออกมาเป็นไงไม่เกินสี่สิบแปดชั่วโมงได้รู้ผลแล้วครับ
<laughs> ค่ะ เล่าหน่อยเล่าหน่อยยังไงน้องหมูเด้ง
ก็คือน้องหมูเด้งเขาก็เดินไปแล้วก็เลือกกินอันที่เป็นหน้าโดนัลด์ทรัมป์นั่นเองนะฮะ
<laughs> เออนะคะ เพื่อการการใช้น้อง ซึ่งซึ่งฟุตบอลโลกเขาก็ใช้กันนะคะพี่นี้
ใช่ใช่ใช่มันก็จะเป็นอย่างนั้นครับ
อืม อ่าเพราะฉะนั้น
แต่เดี๋ยวก็ลุ้นกันเนาะ
ค่ะว่าน้องหมูเด้งก็มีบทบาทและน้องหมูเด้งนี่เขามีผลจริงๆต่อ
ใช่
องค์การสวนสัตว์ทั่วโลกเลยนะ
ถูกต้องดีนะครับคือเห็นพี่ปอบอกว่ามีน้องเพิ่งคลอดใหม่เป็นเสือ
เป็นไอดอล อ่ะที่สวนสัตว์เชียงใหม่เชียงใหม่เป็นน้องเสือแต่ชื่อน้องแมงปอ
ใช่ แต่เนี่ยอันนี้ได้ผลทั่วทั้งโลกเลยสำหรับสวนสัตว์ซึ่ง
ใช่แล้ว
ในนามสัตว์ทั้งโลกขอขอบคุณพี่หมูเด้งแล้วกันขอขอบคุณพี่หมูเด้งจริงๆครับ
<laughs> พี่หมูเด้ง คือพี่หมูเด้งมีคุณูปการมากๆพอพี่หมูเด้งเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เนี่ยนะคะก็ทำให้สวนสัตว์ทั่วโลกเนี่ยไปหาฮิปโปแคระอะไรมาสู้เหมือนกันดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของเราจริงๆนะคะ
อ่า ใช่ ซึ่งดีมาก ครับและนั่นก็คือ News Update ของเราในวันนี้ครับแต่เรื่องรักสุขภาพครับอย่างที่เกริ่นไว้ตอนแรกภาวะขาดน้ำในผู้สูงอายุอันตรายขนาดไหนเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับในช่วงรักสุขภาพสามร้อยหกสิบองศาครับ
ค่ะ ไปเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบ องศา
และนี่คือรักสุขภาพ สามร้อยหกสิบองศากับคุณปุ๊พัชรินพร
สามร้อย
ณ ธรรมจรัสสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับภาวะขาดน้ำคืออะไรครับ
สวัสดีค่ะ อ่าภาวะที่มีการรับเข้านะคะน้อยกว่าการที่แบบว่าเอาออกอ่านะคะโดยที่ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะคือปกติแล้วเนี่ยพอสูงวัยมากขึ้นเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ตัวว่าตัวเองขาดน้ำนะคะบางทีก็เป็นเรื่องของการกลั้นปัสสาวะไม่ค่อยได้ก็เลยทำให้ปัสสาวะบ่อยน้ำในร่างกายก็ลดลงนะคะรวมทั้งบางท่านบางคนก็คือเป็นโรคแล้วบางทีก็อาจจะเกิดการหลงลืมตามวัยไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
อืม
วันนี้ก็เลยอยากจะมาเตือนกันว่าผู้สูงวัยนะคะคุณพ่อคุณแม่ที่ชมอยู่ทางบ้านหรือว่าผู้ที่ดูแลผู้สูงวัยต้องให้ความใส่ใจเรื่องของภาวะขาดน้ำว่า
อืม
วัยนี้เสี่ยงมากกว่าวัยอื่นๆนะคะมวลกล้ามเนื้อของเขาเนี่ยค่ะของคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายนะคะก็จะของท่านเนี่ยก็จะน้อยลงพอมวลกล้ามน้อยน้อยลงนะคะก็กักเก็บน้ำได้น้อยนั่นเองค่ะนะคะอันตรายมากๆเลยนะคะแล้วก็ผู้สูงวัยที่มีเป็นกลุ่มโรค
อืม โอ้
เอ็น ซี ดี เนี่ยก็คือจะต้องกินยาขับปัสสาวะเยอะเนี่ยยิ่งไปกันใหญ่เลยต้องชดเชยเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องมาดูกันนะคะว่าอาการนะคะเป็นอย่างไรนะคะว่าเช็คสัญญาณภาวะขาดน้ำก็คือชีพจรจะเต้นเร็วกว่าปกติถ้า
อืม
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายรู้สึกว่าอุ๊ยอยู่ๆว่าตัวเองแบบหัวใจเต้นตุบๆตับๆเนี่ยนะคะแล้วก็ปัสสาวะน้อยสีเข้มปากแห้งผิวแห้งกร้านหรือว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงก็คือจะมีอาการที่เป็นตะคริวบ่อยขึ้นนะคะรวมทั้งความดันโลหิตต่ำก็จะทำให้ใจสั่นนะคะเวียนศีรษะปวดตาปวดหัวท้องผูกด้วยนะคะแต่ถ้าหากว่าจะเป็นสัญญาณที่ เขาเรียกว่าจะต้องไปพบคุณหมอเลยก็คือมีความสับสนแบบว่าเกิดการสูญเสียการรับรู้
อู้
อย่างฉับพลันแบบนี้นี่คือเป็นการที่เป็นภาวะขาดน้ำอย่างเฉียบพลันมากๆเลยต้องไปพบแพทย์นะคะหรือว่าหนึ่งหกหกเก้าใครอยู่ใกล้ผู้ที่สูงวัยแล้วเกิดอาการแบบนี้ต้อง
อืม
ดังนั้นดื่ม
รีบโทรเลย
ค่
น้ำเยอะๆนะครับอย่า
ใช่ค่ะ
ะ
ขาดน้ำ
อ้าว
อ่าวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปุ๊มากๆนะครับ
ค่
ค่
แต่ตอนนี้ครับพี่
ะ
ะ
คำรณรออยู่แล้วไปพบกับเขาเลยในช่วงสีสันเมืองไท
สีสันเมืองไทย
ไปกันเลย
ย
ช่วงสีสันเมืองไทย
สีสันเมืองไทย ทางนู้นก็หอย ทางนี้ก็
หอย
หอยเชอรี่สีทองตอนนี้กำลังดัง ปัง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  ตอนนี้มีคนเลี้ยงกันมากมาย เพราะเนื้อของมันถูกขนานนามว่า อร่อยเทียบเท่าหอยเป๋าฮื้อเลยทีเดียวเจียว
ถูกแล้วจ้า
อ่ะ ใครที่อยากซื้อไปรับประทานให้รีบเลย และใครที่อยากซื้อเอาไปเลี้ยงให้เร่งศึกษาโดยไวนะครับ เพราะว่าตอนนี้ราคาของมันพุ่งไปที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้ว
แม่นแล้ว
สำหรับฟาร์มที่เข้ามาเยี่ยมชมอยู่นี้นะครับมีชื่อว่าหนึ่งสองสามอยุธยาฟาร์มหอยเชอรี่สีทองโอ้เขาเลี้ยงกันใหญ่โตนะครับใหญ่ที่สุดของประเทศละยามนี้และสำคัญสุดก็คือมีจำนวนหอยเชอรี่มากถึง ห้าแสนตัวโอ้ภาวะที่เศรษฐกิจตกต่ำอยู่ในเวลานี้นะครับและนี่จึงเป็นทั้งซอฟต์พาวเวอร์และเป็นอาชีพซึ่งท่านควรจะรีบหาเอาไว้ในยามที่ภาวะเศรษฐกิจมันตกต่ำอย่างนี้นะ <laughs> จะบอกให้ <laughs> คนป่าอยากมากินหอยแหลงไม่ถอยกินหอยเชอรี่เลี้ยงขายกำไรดีดีอ่ะเลี้ยงขายกำไรดีดีหอยเชอรี่หอยเชอรี่สีทองอ่ะหอยเชอรี่หอยเชอรี่สีทอง
ซื้อขนมมาให้เลย
สมความร่ำลือ <laughs> หอยเชอรี่สีทองนะจะบอกให้
ขอบคุณพี่คำรณนะครับ แล้วต้องขอแสดงความยินดีกับโรงเรียนเทศบาลวัดช่องลมที่ได้รับไปเต็มๆวันนี้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
เย
วันนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการสามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีครับ
้ สามร้อยหกสิบองศานิวโชว์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย